สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่สรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่นชุดสามตัวสองตัวบนล่างเพื่อหาเลขตัวเด่นชุด เด่นนะครับเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกหนึ่งสามหกหกครับเลขท้ายสามตัวบนสามหกหกเลขท้ายสองตัวบนหกหกครับ เลขท้ายสองตัวล่างหกสองครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกศูนย์สี่สี่สามครับเลขท้ายสามตัวบนสี่สี่สามเลขท้ายสองตัวบนสี่สามครับ เลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดสี่ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ครับ ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับเลขท้ายสามตัวบนศูนย์เจ็ดสี่เลขท้ายสองตัวบนเจ็ดสี่ เลขท้ายสองตัวล่างศูนย์สี่ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ สิบแปด นะครับจากเลขสูตรที่ผมสรุปเลขเด่นนะครับ ในชุดสองตัวบนนะครับชุดสองตัวบน ไม่เดินตามสูตรครับชุดสองตัวบนไม่เดินตามสูตรครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างเลขท้ายสองตัวล่างครับที่สรุปชุดเด่นไว้ สี่ชุดครับเจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าสี่ เก้าเก้าครับชุดเด่นเน้นที่เจ็ดสี่รองเก้าเก้าไม่มาตามสูตรครับแต่มาที่สี่เจ็ดสี่ครับเข้าเจ็ดสี่เลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอย หวยฮานอยปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกานะครับสิบห้านาทีครับ ซึ่งออกเจ็ดสี่ครับตามหลักตามหลักสรุปเลขเด่นนะครับแต่ในชุดเน้นไม่เข้านะครับเน้นเจ็ดเก้าไม่มาครับมาที่เจ็ดสี่ครับส่วนในชุดสองตัวบนล่างครับในชุดสองตัวบนล่างนะครับก็มาเข้าที่ เจ็ดสี่ครับเจ็ดสี่นี้มาทั้งเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติครับเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับนี่คือชุด สรุปเด่นสองตัวบนล่างครับก็มาทั้งสองหวยฮานอยครับมาทั้งสองฮานอยครับ ฮานอยปกติในเลขท้ายสองตัวล่างตรงสูตรครับส่วนฮานอย วี ไอ พี มาเลขท้ายสองตัวบนนะครับนี่คือข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยงวดประจำวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคก็แสดงความ ดีใจด้วยนะครับที่มีโชคถูกเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดสี่และสองตัวบนเจ็ดสี่นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางงวดวันที่สิบแปดครับมาดูงวดในวันที่สิบเก้ากันต่อเลยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันเลยนะครับจากเลขสูตรที่ผมได้นำเลขท้ายสามตัว บนของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออกสี่สี่สามนะครับสี่สี่สามมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณครับมาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณสี่สี่สามครับ หลักร้อยคือสี่ครับหลักสิบคือสี่หลักหน่วยคือสามครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปด หลักสิบครับจากการนำเลขเจ็ดนำเลขสี่ครับคำนวณครับนำเลขสี่มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นสี่ตัวครับ หนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดและหลักหน่วยครับ จากการนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ผมจะนำหลักสิบ สอง สี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ครับสามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม ศูนย์ครับหกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้หก หนึ่ง หก ห้า หก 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 ศูนย์ครับ แปดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับเป็นเลขท้ายสองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมจะสรุปเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนะครับหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สาม หก แปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเน้นไปที่เลขหกครับเน้นไปที่เลขแปดครับดึงเลขหกเลขแปดวางหลักสิบนะครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ เน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขห้าเน้นไปที่เลขหกครับดึงเลขห้ากับเลขหกวางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลักสิบสองตัวครับหกกับแปดครับจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวห้ากับหกนะครับจะได้ชุดเด่น สองตัวบนจากทั้งหมด สิบหกชุดครับก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่สี่ชุดครับในชุดเด่น สองตัวบนครับมีหกห้า หกหก แปดห้า แปดหกครับหกห้า หกหก แปดห้า แปดหก สี่ชุดนะครับเป็นสี่ชุดเด่นครับส่วนในชุดสามตัว บนนะครับชุดสามตัวบนโดนล้านหลักร้อยครับหลักร้อย สอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดผมเน้นไปที่ เลขสามครับเน้นไปที่เลขแปดครับดึงสามกับแปดวางหลักร้อยครับ นำมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับหกห้า หกหก แปดห้า แปดหกยายชุดสามตัวบน หวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนครับ เจ็ดวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับจะได้เจ็ดหกห้า เจ็ดหกหก เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหกครับแล้วก็อีกตัวชุดหนึ่งครับแปดนะครับวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดสองตัวบน สี่ชุดนะครับจะได้แปดหกห้า แปดหกหก แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหกครับทั้งหมด แปดชุดนะครับทั้งหมดแปดชุดครับในชุดสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดนะครับ ในแปดชุดนี้นะครับผมสรุปชุดเด่นไปที่นะครับในชุดเด่นนะครับผมสรุปไปที่ แปดนะครับหกห้าครับแปดหกห้าครับชุดเด่นนะครับแปดหกห้าส่วนชุดรองครับชุดรองครับแปดหกหกครับแปดหกหกนะครับอ่าผ่านโทษครับแปด อ่าแปด ในชุดเด่นนะครับชุดเด่นนะครับเน้นไปที่ แปดหกห้าครับแปดหกห้าครับส่วนชุดรองครับ ส่วนชุดรองครับผมเน้นไปที่ แปด ต้องปรับนะครับแปดแปดหกครับไม่ใช่แปดเจ็ดหกครับมาดูกันใหม่ครับเป็นเป็น แปดแปดหกครับไม่ใช่แปดเจ็ดหกครับแปดแปดหกครับ แปดแปดหกนะครับเลขท้ายนะครับแปดแปดหก ในชุดสามตัวบนครับแปดแปดหกครับ แปดแปดหกนะครับในชุดสุดท้ายครับแปดแปดหกครับส่วนในชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวบนครับสี่ชุดเน้นไปที่หกห้าครับ เน้นไปที่หกห้าแล้วก็อีกชุดรองก็คือแปดหกครับหกห้าและแปดหกครับก็ต้องมาลุ้นกันครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือเลขชุดสามตัวและสองตัวบนหวยฮานอย นะครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรเน้นไปที่ ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับมาดูชุดสองตัวล่างกันต่อครับในเลขท้ายสองตัวล่างครับ จากเลขสูตรที่คำนวณนะครับหลักสิบครับผมนำเลขเจ็ดงวดล่าสุดออกเจ็ดสี่ครับเลขเจ็ดหลักสิบครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้า หลักหน่วยครับจากการนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับจะเลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเช่นเดียวกันครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับ หลักสิบครับหลักสิบ หลักสิบสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นไปที่นะครับเลขสองครับเน้นไปที่เลขสี่ครับ ดึงเลขสองเลขสี่วางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นไปที่เลขเจ็ดครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงเจ็ดกับเก้าครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบนะครับสองตัวครับสองกับสี่ครับจับกับคู่กับหลักหน่วย สองตัวครับเจ็ดกับเก้าครับจะได้ชุดสองตัวล่างหวยฮานอยนี้ครับในชุดสองตัวล่างครับก็มีสอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้าครับสี่ชุดครับสอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ดและเจ็ด เก้าในสี่ชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นไว้ที่นะครับความน่าจะเป็นเน้นไปที่นะครับสี่ เก้าครับเน้นที่สี่ เก้านะครับ ส่วนชุดรองไปที่สี่ เจ็ดครับก็ต้องมาลุ้นกันครับสี่ เจ็ด งวดล่าสุดออกเจ็ด สี่จะมาสี่ เจ็ดกลับตัวกันเหมือนเช่นงวดผ่านๆมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สรุปหวยฮานอยนะครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับ จากเลขสูตรที่ผมสรุปเลขเด่นไว้นะครับเลขเด่นสองตัวครับบนล่างครับในสองตัวบนล่างที่สรุปชุดเด่นไว้ก็จะมีนะครับหก ห้า หก หก แปด ห้า แปด หก สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้าครับนี่คือชุดสองตัวบนล่างครับในชุดตรงๆมาลุ้นกันนะครับในชุดสองตัวมาได้ทั้งเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัวล่างทั้งสามฮานอยจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขชุดเด่นสองตัวบนล่างครับ เลขเน้นครับเน้นสามตัวบนครับเน้นไปที่แปด หก ห้าครับแปด หก ห้าชุดเน้นครับส่วนชุดสองตัวบนครับเน้นไปที่หก ห้าครับ เน้นไปที่หก ห้านะครับสองตัวบนนะครับหก ห้าครับ สองตัวล่างครับเน้นไปที่สี่ เก้าครับไปที่สี่ เก้าครับสองตัวล่างครับส่วนชุดรองครับสามตัวบนแปด แปด หกครับแปด แปด หกนะครับชุดรองสามตัวบนครับสองตัวล่างสองตัวบนครับชุดรองไปที่แปด หกครับ รองไปที่แปด หกนะครับสองตัวล่างรองไปที่สี่ เจ็ดครับ รองไปที่สี่ เจ็ดครับนี่คือเลขชุดเด่นในชุดเน้นและรองครับชุดเน้นสี่เน็ตชุดเน้นสองตัวนะครับมีสี่ชุดครับหก ห้า สี่ เก้า แปด หก เจ็ด สี่ครับทั้งหมดในสี่ชุดนี้นะครับ เป็นเลขเด่นทั้ง สามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนแนวทางเลขตัวเดียวเลขวิ่งครับ บนครับเน้นไปที่เลขหกครับล่างเน้นไปที่เลขสี่ครับหรือจะมาจับคู่หก สี่ สี่ หกอีกชุดหนึ่งครับจาก ชุดสองตัวสี่ชุดครับหก ห้า สี่ เก้า แปด หก สี่ เจ็ดครับจะเพิ่มนะครับหกกับสี่อีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณเลขนะครับเพื่อ เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับจับคู่ชุดสามตัวสองตัว บนล่างให้สมาชิกดูนะครับชอบแนวทางก็ฝากด้วยครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจเลยครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังท่านนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกัน ในงวดวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับไปสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ